ใส่แม็กมานะคะ ตัวนี้ใส่แม็กมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่ชอบแบบสไตล์เดิมๆนะคะโทนขรึมขึ้นมาหน่อย สีนี้ก็มีเหมือนกันตอบโจทย์ลูกค้าเหมือนกันนะคะ ใครที่สนใจคันนี้รับส่วนลดไปเลยทันที สี่หมื่น บาทค่ะ ระบบทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ ผ่านทีมงานมืออาชีพจากประเทศญี่ปุ่น ยกคาราวาน Civic มาแล้วค่ะที่บอยรถบ้าน ใครนะคะที่กำลังตามหานะคะ Civic FC นะคะ บอกไว้เลยว่าตอนนี้ที่บอยรถบ้านนะคะ สต็อกแน่นๆ จุกๆ แน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้พบกับพี่แนนซี่นะคะ อัปเดตสต็อกให้ลูกค้าชมหน่อยค่ะ วันนี้นะคะใครที่กำลังอยากได้ Civic สักคันหนึ่งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะไปดูรถที่ไหนดีนะคะ อยากได้รถดีสินค้าดีมีคุณภาพ ก็ต้องที่บอยรถบ้านค่ะยังคงมาตรฐานเดิมนะคะ กับรถสวยเกรด A รถบ้าน รถใหม่ไม่น้อยนะคะ แต่ราคามิตรภาพค่ะ โอกาสของคนอยากมีรถมือสองนะคะ บอกได้เลยว่าตอนนี้นะคะ รถมือสองเนี่ยราคาสุดคุ้ม ราคาสุดประหยัดค่ะ กับวันนี้นะคะ เติมสต็อกให้แล้ว Honda Civic เดี๋ยวเราไปชมกันว่ามีรุ่นไหนบ้างค่ะ ไปที่คันแรกเลยนะคะคันนี้ใครที่ชอบสีสันสดใสนะคะ แบบว่าเออแบบว่ามันต้องแดงอ่ะมันต้องแดงอ่ะมีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าชอบเอาแบบว่าไปแต่งนะคะ เบื่อโทนขาวโทนดำแล้วนะคะ อยากได้โทนที่มันดูแบบว่าสปอร์ตบ้างนะคะ แนะนำเลยตัวนี้นะคะ Civic FC สีแดงนะคะ ภายในเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากใส่ดิฟฟงดิฟฟี่อะไรมานะคะ ครบจบหมดเลยนะคะ คันนี้แอบกระซิบลูกค้า มีเครื่องเสียงครบไหนไปดูหน่อยดีกว่า ไปดูสักนิดนึงสักนิดเดียว อุ้ย นี่ไม่ได้แผ่นข้างๆ เป็นไง ใส่แม็กมานะคะ ตัวนี้ใส่แม็กมาให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยนะคะ สีดำตัดกับตัวรถนะคะดำแดง บอกได้เลยว่าหล่อและดุมาก ด้านในนะคะ ลูกค้าใส่ดิฟฟี่มาแล้วนะคะ ครบเลย ที่สำคัญคันนี้แอบกระซิบลูกค้ามีเครื่องเสียงด้วยนะ มีเครื่องเสียงด้วย ออปชั่นเนี่ยบอกได้เลยว่าจุกและเต็มมากและยังเหมือนเดิมค่ะ รถสวยสภาพดี แน่นอน เพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยเดียว สี่หมื่นสามพัน โลนะคะ อยากเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้บอกได้เลยว่าสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ กับบอยรถบ้านรถสวยคุณภาพดี ราคามิตรภาพค่ะ อีกหนึ่งคันค่ะ รุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบแบบสไตล์เดิมๆนะคะ แล้วก็อยากได้โทนที่ว่ามันเข้มนะคะ โทนขรึมขึ้นมาหน่อย จัดเลยคันนี้ สีนี้ก็มีเหมือนกันตอบโจทย์ลูกค้าเหมือนกันนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยทุกคันแน่นอนค่ะ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย
และอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ หั่นราคาให้ไปเลยสำหรับ Civic FC นะคะ ปี สอง พันสิบเก้า ตัวนี้จะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ สีขาวแต่งมาแบบหล่อๆดุๆแบบนี้เลยนะคะ ลดราคาหั่นราคากันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ ขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ใครที่สนใจคันนี้รับส่วนลดไปเลยทันที สี่หมื่น บาทค่ะ โอ้โห ลดกันไปจุกๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูเจ้าสีขาวคันนี้หน่อยนะคะ จัดทรงลงแม็กใส่แม็กมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ลูกค้า สวยมากๆนะคะ ภายในค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านเลี่ยมเชี่ยมนะคะ มาพร้อมกับพรม สาม ดี นะคะ เรียกได้ว่า ครบคันนี้บอกได้เลยนะบอกเลยว่าคันนี้สวยสวยมากๆนะคะ สภาพดี รถที่บอยรถบ้านของเรานะคะ สภาพดีทุกคัน และที่สำคัญเดี๋ยวพาไปดูนี่ พาไปดูวันนี้ นะคะ ถ้าใครที่เข้ามาดูรถมือสองนะคะ เข้ามาดูที่บอยรถบ้าน ถ้าลูกค้าเห็นสัญลักษณ์นี้ นี่เลย แผ่นให้ดูใกล้ๆเลย Glue Inspection Glue Inspection คืออะไรนะคะ Glue Inspection คือบริษัทที่มารับรองค่ะ รถคันนี้ คันที่คุณกำลังดู คันที่คุณกำลังซื้อ ว่ารถคันนี้ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ตรวจสอบให้แล้ว สามร้อยสามสิบสี่ จุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง ระบบไฟ ระบบทุกอย่างเกี่ยวกับตัวรถคันนี้ สามร้อยสามสิบสี่ จุด ผ่านทีมงานมืออาชีพจากประเทศญี่ปุ่น พร้อมเอกสารยืนยันนะคะ ว่ารถคันนี้สภาพรถ ห้า ดาว แน่นอนค่ะ ถ้าไม่มีสัญลักษณ์นี้ เราจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ เพราะว่าคุณจะได้ยอดจัดที่น้อยมากๆเลยนะคะ เพราะจะเป็นรถไม่สวย เป็นรถเกรด B เกรด C เป็นต้นไปนะคะ แต่สำหรับคันนี้ของเราผ่านการตรวจ Glue Inspection มาแล้ว เป็นรถเกรด A ค่ะ และที่สำคัญนะคะ สาม คันตรงนี้คือรถที่ผ่านการการันตีมาแล้วเรียบร้อยว่า เป็นรถสวยรถเกรด A อย่างแน่นอนค่ะ วันนี้เอาเป็นคลิปสั้นๆ อัปเดตกันว่ามี Civic เข้าใหม่สีอะไรกันบ้างนะคะ ยังเหมือนเดิมค่ะ บอยรถบ้านนะคะ บริการตลอดนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ ซื้อได้เลยกับบอยรถบ้าน มีทีมงานขายมืออาชีพ มีทีมงานไฟแนนซ์มืออาชีพ รองรับลูกค้าแน่นอนนะคะ สามารถติดต่อนะคะ เบอร์ด้านล่างเป็นเบอร์แนนซี่โดยตรงก็ได้ ศูนย์ แปด สอง สอง เก้า หก สี่ เจ็ด ห้า สอง นะคะ โทรปรึกษาเรื่องรายละเอียดการออกรถ โทรปรึกษารายละเอียดเงื่อนไขนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง หรือกำลังมองหารุ่นอื่นอยู่นะคะ ไว้ใช้งานที่บอยรถบ้านมีรองรับให้ลูกค้า สองร้อย กว่าคัน บอกได้เลยว่ารถสวยตรงปกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า Honda Civic เอฟ ซี วันนี้บอยรถบ้านเติมสต็อกให้รัวๆกับราคาพิเศษเลยค่ะ